โนริโกะนะครับพูดนั่นแหละ เมื่อเราเข้าเมืองโตริกากุแล้วเราจะไปถนนเส้นหลักนะครับเราออกขวาไปเมือง จากนั้นเราจะเดินตามเราจะขับรถเข้าทางบริเวณลูกศรนะครับสีดำเห็นไหมครับ ในเมื่อเราเข้าบริเวณลูกศรสีดำนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปบริเวณจุด drop car นะครับโดยเราจะเลี้ยวขวานะครับผมจุด drop car แล้วเราจะลงเดินเท้าบริเวณนั้นนะครับเนื่องจากในพื้นที่นี้เราไม่รู้ว่ามีกับดักระเบิดหรือไม่นะครับหากรถเราเป็นอะไรขึ้นมานะครับเราจะลำบากเอา มีขัดสงสัยแผนอะไรไหมครับ เออผมลืมผมลืม ผมขอ engineer หนึ่งคนครับผม
อันนี้ไม่มีครับมีเป็น เก้า
ไม่เอาลงก็ไม่เอาลงวะ
เดี๋ยว เก้าเก้าแปดศูนย์สีแดงครับ เจ็ดศูนย์กับผมสีน้ำเงิน
สีแดง ปุ๊บสีแดงครับ
อ่ะ เราต้องรีบละ ตอนนี้ท่านทูตน่าจะโดนทรมานอยู่ อย่าลืมใส่ earplug นะครับไม่มี night vision อันนี้ข่าวดี ผมไม่มี หรือว่าผมขับอยู่อะ
สี่ห้า
ทีมเดจากทีมน้ำเงินมาสองเปลี่ยน
จากทีมแดงว่าสองเป็น จากทีมแดงว่าสองเป็น
ผ่านกลุ่มสิบสี่กุมภาห้ามปะทะผ่านกลุ่มสิบสี่กุมภาห้ามปะทะ
สองแปดพันสิบสี่กุมภาห้าบาท
เจ็ดนะครับสี่กุมภา
ขวาไปฮะ เปิด จี พี เอส อยู่ใช่ป่ะ
เอานะ ผมเข้าตามมาพี่
ในการเข้าโจมตีพื้นที่ของเรานะครับ ให้ทำการปะทะให้น้อยที่สุดนะครับจะเป็นผลดีต่อเรามาก หากเลี่ยงได้เลี่ยงครับหรือว่าหากเลี่ยงไม่ได้ก็เต็มอัตราศึกครับ
ทีมแดงจากทีมเงินมาสองเปลี่ยน
แดงว่าสองเป็น
อันนี้ทีมแดงจะถึงจุดสำคัญอันนี้ทีมแดงจะถึงจุดสำคัญ
สองแปดจากแดง พี พี สิบห้าเป็นร้อยยี่สิบสี่ พี พี สิบห้า
ทราบว่าสอง
โอ้
ไปเดี๋ยว ตามผมมาเลย
แต่แต่ในวิชั่นก็เหมือนกันครับเนี่ย
ก็เออก็
โคตรสว่าง สว่างไหมครับ ถ้าปิดในวิชั่น
มืดตึ๊บเลย
มืดเหรอผมสว่างคนเดียวสิเนี่ย
มืดมืด
มืดมืดมืด
มืดตึ๊บเลย
ผมสว่างจ้าเลยผมด้วย
เอาอะไรเนี่ย
ขวาเคลียร์ไหมขวาเคลียร์ไหม ซ้ายเหมือนเคลียร์
เคลียร์ครับ ขอเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ โอ้โหข้างหน้ามีรถมีไฟด้วย มาเลยครับ engineer ที่เหลือ cover ขอขอคนตัดลวดหน่อย โอเค ข้างหน้าเป็นรี่ไหมเนี่ยใครเนี่ย
ไม่ศัตรูศัตรูศัตรู
ผมอยู่บ้านนะ
โอเคทราบ ไม่ตายด้วยศัตรูตัวนี้
นะครับหมออยู่ข้างหลังนะครับหมออยู่ข้างหลังนะ
ไม่มีที่ขุดไม่มีอะไร
ร่วง
อะไร ไปสองแรก
โดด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 
โมล้ม
มีคนล่วงมีคนล่วงหมอ
สาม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 ไม่ปลอดภัย
หามาเลยครับหามาเลยหามาเลยครับหามาเลย
ลงมาลงมาอยู่นะ โอ้เจ็บนะ เวอร์ข้างนอกเวอร์ข้างนอก
แล้วไหนปลอด
ขอบคุณครับหมอ
โม่นี่ปกตินี่
ปกติแล้วหมดอ่ะ
หมดหมดอยู่ข้างนอกดู รอบๆให้อยู่
เคลียร์แล้วโอ้ยยังไม่เคลียร์ เก้านาฬิกาสองตัว
จะนอนอยู่ ร่วงแล้ว ร่วง
มีมาหลังกำแพงหกนาฬิกา
ล่วงล่วงล่วงไป ลงมาลงลงมาสองสองล่วงไป ออกมา ออกมา
สามรายการหนึ่งอยู่ในบ้าน
ล่วง
สองนาฬิกาทราบอยู่ในบ้าน
ไปต่อไหม
ล่วงล่วงหกนาฬิกายิง
หมดเลยบ้านหมด
อืม ไปต่อไม่หมด หมดมาสอง หมดร่วง
ข้างบนหลังกำแพง
หมดสิ้นชีวิตชีวาวายแล้ว
วายจบเลย
อยู่หลังกำแพงมาครับหลังกำแพงมัน เขียนที่มา มามามาออกมาออกมา เดี๋ยวผมแค่ปืน
ออกรวมหมด
หมดตายเดี๋ยวให้เก้าเก้านำต่อนะครับ เอาเลยครับเก้าเก้า
หมดไปไหนแล้วครับเนี่ยไม่ลงไปหน่อย
ข้างหน้าน่าจะเคลียร์แล้ว
เก้าเก้าวันสองเปลี่ยน
เราก็เก้ากำลังจะบริจาคไปที่แอมเบสดอร์เนี่ย มาตามมา
แปดศูนย์แปดศูนย์เร็วเร็ว
เวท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 
ยังไง ไปไหมไม่มี เอามาตามมาเยอะต้า
เราก็ถึงจุด เอ็ม ดี ซี แล้วเป็น
เอ็ม ดี ซี ทราบสองสองแปดให้ทำการ observe บริเวณพื้นที่โดยรอบและแจ้งมาหรือเปลี่ยน
สองแปดสองศูนย์สักครู่ เปิดดูหน่อย บ้านนันดูนมีคนอยู่สองเลย อยู่หน้าประตูผม
ทราบสองแปด มี ที่อื่นอีกไหมเปลี่ยน
เห็นเห็นใครไหม เห็นใครไหม
ไม่เห็นใคร นอกจาก บนบ้านก็ไม่มีใคร
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเพชร
ทราบให้ทำการศูนย์ศูนย์
ด้วย
ตอนนี้หมด
หน้าประตูนี้พวกเราไหมหรือว่าข้าศึก
ไม่ใช่พวกเราครับ เป็นกลุ่มกบฏ
ผมว่ายิงก้อนยิงก้อนมันออกมาข้างนอกก่อนดี
ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยว
กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมนี่ใหม่ก่อน
มันเลยยืนเฉยๆเหมือนทหารหน้าไอ้นี่
ดูใหม่ก่อน ข้าศึกหรือฝั่งเราครับ โอเคครับทราบสองแปด
อ่าผบใหญ่เขาแจ้งมาว่าในพื้นที่แอมเบียนะครับเป็นของทหารสิบสี่กุมภาครับผม เป็น friendly
โอเค
โอ้ตกใจ
เข้าบ้าน เข้าได้
ผมผมก็ตกใจดิ
ผมมาเอาตัว ท่านทูตครับ
ผมมารับตัวท่านทูตครับ
ท่านทูตอยู่ไหนครับเนี่ย อุ้ย
ทุกคนแยกย้ายหาท่านทูตเลย
พูดด้วยพูดด้วย
โทษโทษโทษอะไรโทษ
เรียก ทูทู
โทษครับโทษอยู่ไหน
มาที่ไหน
ผมไปดูอาคารก่อนนะ
โอเค เดี๋ยว
ทีมแดงแล้วกัน
ได้ครับ
เจอกันหน้าประตู
ไปไป มาเจ็ดศูนย์
แต่เสืออยู่ไหน
แปดศูนย์มาแล้วแปดศูนย์มาแล้ว
ตามมาเลย ตามผม
วิ่ง
พี่ออฟมาแล้วมาแล้ว
ทีมแดงวิ่งไปเตรียมรถก่อนเลย
กระสุนมา
ขับขับมาให้ใกล้ที่สุด ออกซ้ายวิ่ง เข้าไปทางไหนกันนะ และ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หลบก่อนหลบก่อน
อุ้ยหนักนะอุ้ยโดน
หลบเข้าข้างก่อนเข้าข้างก่อน ตอนนี้ยังหามันไม่เจอ
หมวดโดน
ยังหาตัวมันไม่เจอ
ผมก็ทำแผนหมดแป๊บนึง
ระวังต้นไม้ระวังต้นไม้ดิ
ที่เหลือ cover ระวังด้วย
ลวก
ครับ โอเค
เคลียร์
โอเค
แต่ผมไม่ได้นำให้เดินไปนะ
โอ้ ท่านทูตกินอะไรมาเนี่ยพูดหนักเลย
วิ่งไปตรงกันมาวิ่งพอดี
เจ็บ เจ็บอะ
ไฟลวกเลย โอ้ย มันนอนรอ
คุณโยต้าโอเค
มันนอนรอเลย
ว่า ล้ม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถนนกลางถนนกลางถนนกลาง